อยู่ในป่า
อยู่ในป่าแสน
ขาดคู่ต้องอยู่คนเดียว
แสนเปลี่ยว
ขาดคู่ต้องอยู่คนเดียว
แสน
ขาดคู่ต้องอยู่คนเดียวขาดคู่ต้องอยู่คนเดียว
แสนเปลี่ยว
ขาดคู่ต้องอยู่คนเดียว
แสน
ขาดคู่ต้องอยู่คนเดียว
ขาดคู่ ต้องอยู่คนเดียว
บางครั้งหวาดเสียวใจสั่น
บางครั้งหวาดเสียวใจสั่น
ได้ฟังเสียงปูตอนอยู่ป่า
ฟังเสียงปู่ตอนอยู่ป่า
ได้ฟังเสียงปู
ลิเกตาคน
อยู่ป่า
คิดแล้วมันน่าอัศจรรย์
คิดแล้วมันน่า
อันนี้คือชีวิตจริงของลิเกลุงพงคนรักผักนะฮะ น้องแตงกวารับรางวัลนะฮะด้านหน้าเวที
มาเหยียบอย่างเรามาเหยียบอย่างเราเจ๊เจ๊เจ๊แสดงอ่ะเจ๊ เจ๊ต้องเอานะ หนึ่ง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 
เดี๋ยว ตอนกูรับรางวัลกูทำขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อยู่อยู่อยู่ ทำอย่างนี้ตอแหลชัวร์เลย
นางเอก
อะไรนะ
วันนี้นางเอก
นางเอกอ่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยขนจักรแลเยอะกว่ากูอีก หนูหนู
ขา
โอ้ หนูหนู หนูอยากไปบอกใครนะลูกว่าหนูพระเอกโตโต้อะ
จำไม่ได้ตรงมึงนี่แหละค่ะ
เขา ติดอย่างนั้นน้อยไปป่านี่นี่พวงละพันไงพวงพันเลยใช่ไหมป่าต้องติดเยอะกว่าเขา
ขอบคุณ
ก็หัวก็หัวลูกก็หัวเออ
ขอบคุณกูนึกนะฮะกูนึก ขอบคุณนะฮะขอบคุณกูนึกเป็นอย่างสูงนะ
สุดยอด
ไอ้ลิเกตัวนี้ไหวใคร
โอ้โหน่ารักมากเลยลูก
เอ้ยไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูชักเรียกมารับรางวัลมาแล้วเขาเรียกไปรับรางวัล ไอ้หนูชักแรก
โอ้
กราบงามๆนะ
สายชนไหมเนี่ย สายชนไหมเนี่ย
สายชนนะสายชนราชัน
เอ้ยพี่ ผมถามหน่อยได้ไหมพี่ คือว่าโอ้ยขนนกผมเนี่ยผมซื้อมาประมาณ 3-4 หมื่นในขนนกพี่นี่พุ่มเท่าไหร่เนี่ย
พี่ครับโทษครับ
ครับผม
พี่ถามขนนก
ครับผม
พุ่มเท่าไหร่
ครับผม
พุ่มเท่านี้อะพี่
เชียบไปกันส้นตีนเลยต้นไปกันส้นตีนเลยต้น แล้วเล่นแล้วโอเค
ลง หมดตัวลบหน้าเลยปะเนี่ย
ฮะ
หมดตัวลบหน้ายัง
เอ๊ะไอ้เรื่องที่ไม่ควรถามมันก็ถามเนี่ย
ไม่ลบแล้วไม่ลบก็ได้
มันจะลบทำไม เขาไม่ให้ลบ
ชีวิตของ
ยัง